ประชาชนในเมืองคิรูนาของสวีเดนรวมตัวกันเพื่อชมการเคลื่อนย้ายโบสถ์ทั้งหลังไปยังที่ตั้งใหม่ห่างออกไปประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ การเคลื่อนย้ายสัญลักษณ์สำคัญของสวีเดนครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องสิ่งปลูกสร้างจากปัญหาดินทรุดตัว นอกจากนี้ยังรองรับการขยายตัวของเหมืองใต้ดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสวีเดนอีกด้วย ตลอด สอง วันอาคารขนาดใหญ่จะถูกเคลื่อนอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระยะเวลา สามสิบ ปีในการย้ายคนและอาคารออกจากเมืองคิรูนาในภูมิภาคลับแลนบริเวณภาคเหนือของสวีเดน โบสถ์ไม้มีน้ำหนักกว่า หกร้อย ตัน อายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ปีถูกยกจากฐานรากไปวางไว้บนรถเทรลเลอร์พิเศษครับ บริษัทผู้ดำเนินงานเหมืองใช้เวลาตลอด หนึ่ง ปีในการขยายถนนเตรียมการเคลื่อนย้ายโบสถ์แห่งนี้ โบสถ์คิรูนาเป็นสิ่งก่อสร้างไม้ขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งและขึ้นแท่นอาคารที่สวยที่สุดของสวีเดนนะครับ โบสถ์จะถูกเคลื่อนผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวไปยังเมืองใหม่ด้วยความเร็วประมาณ ห้าร้อย เมตรต่อชั่วโมง